ครับตอนนี้หลายพื้นที่ของประเทศยังเผชิญกับสภาพอากาศที่แปรปรวนนะครับอย่างที่จังหวัดจันทบุรีนะครับช่วงนี้พายุเข้าพัดถล่มนะครับก็สร้างความเสียหายนะครับนอกจากบ้านเรือนของประชาชนพืชสวนเองก็ได้รับความเสียหายนะครับเมืองจันทร์นี่เป็นเมืองแห่งผลไม้นะครับปลูกทุเรียนกันเยอะล่าสุดนี้มีทุเรียนเสียหายไปหลายไร่ด้วยกันมูลค่าความเสียหายนะครับเบื้องต้นนับ10ล้านบาทกันเลยทีเดียวนะครับอันนี้เป็นสภาพความเสียหายนะครับของสวนทุเรียนนะครับที่ถูกพายุเข้าพัดถล่มที่จันทบุรีมีสวนทุเรียนได้รับความเสียหายกว่า4หมู่บ้านด้วยกันมีเกษตรกรได้รับผลกระทบ38รายในพื้นที่ได้รับความเสียหายไปแล้ว15ไร่นะครับผลผลิตเสียหายน้ำหนักรวมกันเนี่ย
ค่ะ
92.5 ตันก็คิดเป็นเงินนะครับรวมๆกันกว่า10ล้านบาทเลยทีเดียวโดยเจ้าของสวนคนหนึ่งนะครับคือคุณพิชิตชนะสิทธิ์นะครับบอกว่าผู้รับเหมาเนี่ยกำลังจะเข้ามาตัดผลทุเรียนอีก 15-20 วันแต่ปรากฏว่าถูกพายุเข้ามาถล่มซะก่อนนะครับก็ทำให้ทุเรียนที่ปลูกมีทั้งพันธุ์พวงมณีพันธุ์หมอนทองนี่ก็ร่วงตกลงมาเสียหายมูลค่าความเสียหายนี่ประมาณสัก 500,000 บาทจากทุเรียนที่เสียหายทั้งหมดเนี่ยประมาณสัก6ตันด้วยกันฮะ
ก็มาแบบฝนมาก่อนพักหนึ่งแล้วก็ลมมาก็มาชั่ว เขาเรียกว่าชั่ววิบตาเดียวดีฝ่า
อืม
วิบตาเดียวก็โดนขนาดนี้ฮะ
อืมแล้วของพี่ได้รับความเสียหายไปประมาณเท่าไหร่ครับเท่าที่เก็บได้
ประมาณ 5-6 ตันฮะ 5-6 ตันแต่ว่ามูลค่าก็หลายตังค์อยู่ พวงมณีก็เขาก็เหมาไปแล้ว
ครับ
100 บาท
อืม
ก็จะเก็บเกี่ยววันที่15นี่ก็ หมดไปประมาณ2 ตันสำหรับพวงมณี แล้วก็หมอนทองหมดประมาณไปสัก3 ตันนะ แล้วชะนีประมาณ1 ตัน แต่หมอนทองยังไม่รู้ราคา
อืม
ว่าเท่าไหร่ แต่รุ่นที่เก็บเกี่ยวไปนี่ก็150 บาทแต่ก็มีเสียหายเล็กน้อยแล้วก็ พวกก็เอาไปเข้าตู้ห้องเย็นแล้ว แล้วก็เนี่ยถ้ามันการเสียหายก็ไม่รู้วันนี้จะมีกว่าเนี่ยมันมหาศาลเลย อะไรพายุฤดูร้อนวันนี้อย่างชุดนี้
ค่ะไม่ใช่แค่ที่นี่เท่านั้นคุณผู้ชมแต่ว่าที่อุตรดิตถ์ค่ะมีชาวสวนผลไม้บอกว่าต้นทุเรียนหลงลับแลอายุ 130 ปีขนาด1คนโอบกำลังติดผลอ่อนอีก2เดือนใกล้จะเก็บผลผลิตออกมาขายได้ปรากฏเจอพายุฤดูร้อนเข้าไปแค่1ชั่วโมงเท่านั้นค่ะคือต้นเนี่ยหักชนิดถอนรากถอนโคนกิ่งก้านหักผลทุเรียนร่วงหล่นปีที่แล้วต้นนี้แค่ต้นเดียวให้ผลผลิต300ลูกขายส่งกิโลกรัมละ100บาทสร้างรายได้เป็นหลักแสนนะคะแต่ว่าพอเจอแบบนี้เข้าไปเจ้าของสวนก็บอกว่าคงต้องทำใจซะแล้วล่ะค่ะทางประธานคณะทำงานด้านไม้ผลสภาเกษตรกรจังหวัดอุตรดิตถ์บอกว่าเบื้องต้นรับแจ้งมีต้นทุเรียนหลงลับแลหลินลับแลกำลังติดผลอ่อนหักโค่นมากกว่า60ต้น ยังไม่รวมหมอนทอง ซึ่งถ้าเกิดว่าจะปลูกทดแทนนี่ก็ต้องใช้เวลากว่า 8 ปีกว่าจะให้ผลผลิตนะคะ ก็เชื่อว่าส่งผลกระทบต่อผลผลิตทุเรียนลับแลที่จะออกปีนี้แน่นอน น่าจะลดลงมากกว่า 50% นะคะ
ฟังแบบนี้นี่ใครที่รอทานทุเรียนในช่วงหน้าร้อนนี่อาจจะต้องเตรียมเงินไว้มากหน่อยนะราคาน่าจะสูงแน่นอนนะฮะ
คนหนึ่งอะดิฉันอะ ค่ะ กระทบกระเทือนกันหลายพื้นที่ทีเดียวนะคะ
ครับ